ทำเอาวงการสินค้าออนไลน์ในบ้านเราถึงกับสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อ ซี อี โอ สาวสวยเจ้าของแบรนด์ดังมากมายอย่าง Venista Detox อย่างคุณโมปริณานะคะ ที่ล่าสุดจัดหนักจัดใหญ่ให้กับเหล่าตัวแทนจำหน่าย โดยเฉพาะของแบรนด์ Victory Beauty แชมพูล็อกสีผมหนึ่งในธุรกิจของคุณโม ด้วยการแจกบ้านให้กับตัวแทนนะคะ เพียงแค่คุณสามารถขายยาสระผมได้ สามแสน กล่องภายใน หนึ่ง ปีก็รับกันไปเลยแบบจุกๆนะคะ บ้านไม้ฟ้าโฮมจังหวัดฉะเชิงเทราหนึ่งหลังการันตีแจกจริงไม่มีจกตา โดยได้มีการเชิญสื่อมวลชนนะคะ ร่วมเป็นสักขีพยานไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
วันนี้นะคะเป็นการพาตัวแทนจำหน่ายที่ค้าขายด้วยกันมานานแล้วอะค่ะมาเยี่ยมชมหมู่บ้านที่โมแล้วก็หุ้นส่วนนะคะกำลังสร้างบ้านขายชื่อว่าหมู่บ้านไม้ฟ้าโฮมนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสว่าเราแจกจริงๆนะเป็นบ้านที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ขายกับคนทั่วไปด้วยแล้วก็เป็นบ้านที่ตั้งใจว่าใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราค้าขายด้วยกันกับเราคือเราสองคนก็คือแจกจริงให้เขาได้มาดูจริงๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องทำจริงเนาะถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ทำจริงปุ๊บมันจะสร้างความที่ไม่น่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ทันทีเราก็เลยทำทำทุกอย่างค่ะเพื่อให้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายค่ะ
อืม
บ้างคะ เป็นแชมพูที่ช่วยในเรื่องล็อกสีผมสำหรับคนที่ชอบโกรกผมบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะเติมโคนบ่อยสีเฟดลงจังเลยเวลาสระผมไปแล้วด้วยแชมพูปกติเนี่ยมันไม่ได้ถนอมสีผมซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์มากแล้วก็ในยุคนี้คนทำสีผมขึ้นมาเยอะมากเป็นแฟชั่นนำเทรนด์เลยนะคะก็อยากใช้ให้แชมพูล็อกสีผมตัวนี้มีทั้งหมดหกเฉดสีเป็นตัวช่วยทำให้คนที่ใช้เนี่ยทำให้สีผมล็อกติดทนนานได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ได้แค่แบบว่าเข้ามาซื้อขายซื้อมาขายไปอย่างเดียวเราก็มีใครที่เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราก็ได้สะสมด้วยก็คือ สามแสน กล่องใช่ไหมคะอย่างอย่างน้องทรายเนี่ยเป็นตัวแทนที่ค้าขายกันมานานเดี๋ยวให้น้องทรายอธิบาย
ใช่ ค่ะ ก็หนูขายของกับพี่โมมานานมากนะคะ แล้วก็แบบพอเห็นโปรนี้ก็คือแบบว่าปังมากแค่เปิดตัวก็คือจองไปแล้วแสนขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักมาได้นะคะ
คือเราสองคนทำธุรกิจจริงๆธุรกิจนี้เป็นของครอบครัวของแฟนอะนะคะเดี๋ยวให้
ทำบ้านอยู่แล้วด้วยครับก็เลยอยากเอามาแจก
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นบ้านที่คุณภาพดีใช่ไหมครับ แล้วเราใช้วัสดุดีทั้งหมดครับ
ใช
ใช่ ก็เลย่คิดว่าเราอยากเอาของที่ดีอะมาให้ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งก็คือบ้านที่เราสร้างขึ้นมาครับ
อืม ใช่ เราสร้างเอง ขายเอง แล้วเราก็เหมือนถ้าเป็นความฝันของเราอีกหนึ่งอย่าง คือเราอะอยากจะให้ในหมู่บ้านเนี้ยมีแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเราด้วยกันเอง แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็ของน้องทราย บ้านหลังนี้ก็ของตัวแทนจำหน่าย หลายๆคนอยู่ด้วยกันติดๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมก็คิดว่าต่อให้จะขายไม่ถึงยอดนะคะ คือเราก็คิดว่าเราก็จะให้ใช่ไหม ต้องถามคนนี้ให้ไหม
อืม ให้ ให้อยู่แล้วครับ คืออยากให้สิ่งดีๆกับตัวแทนด้วยครับ
<laughs> ใช่ก็คือวันนี้ที่พาทุกคนมาได้ดูในหมู่บ้านของเราก็คือคิดว่าเราต้องการที่จะแจกจริงๆ
ครับ
อย่างที่บอกค่ะ วันนี้ตั้งใจจะบอกว่าโอเค ให้พี่ๆ ให้พี่สื่อทุกคนที่มาวันนี้ก็คือได้เข้าไปเยี่ยมชมในหมู่บ้านแล้วว่าเป็นหมู่บ้านของเรา
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจที่จะแจกจริงๆนะอะไรไม่ใช่คอนเทนต์ที่ที่เราเคยเห็นกัน ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็จะมีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ สระว่ายน้ำใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีฟิตเนส
มียิมใช่ครับ
มีจิมแล้วก็สนามฟุตบอล
มีสนามเด็กเล่นครับ มีสนามฟุตบอลด้านหน้าหมู่บ้านด้วยครับ
อืม
ค่ะ
อยู่บางคล้าฉะเชิงเทรานะครับ ห่างจากโรบินสันประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
อืมก็คือติด
ใช่
อำอำนวยความสะดวกอืม
ติดถนนใหญ่
ใช่ครับ
ติดถนนใหญ่เลยค่ะ หน้าหมู่บ้าน แล้วพื้นที่ตรง ตรงถนนนะก็คือจะติดถนนใหญ่ แล้วก็พื้นที่ระหว่างหมู่บ้านคือแบบว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากแล้วก็หมู่บ้านของเราคือ
ใช่ครับ
เมื่อกี้น้องทรายเข้าไปดูสวยไหม ให้ตัวแทนยืนยัน
สวยมากสวยแล้วก็กว้างมากค่ะ
ป่วยชอบไหม ชอบไหม
ชอบครับ มันดูโปร่งดี แล้วก็วัสดุที่ใช้ก็คือคุณภาพ แล้วก็รู้สึกว่ามันคงทนถาวรดีครับ ใช่
ค่ะ ในส่วนของตัวแชมพูล็อกสีผมอะค่ะ มีทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ สารสกัดเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศสเลย ซึ่งตอนนี้โมอะปิดรับตัวแทนแล้วนะคะ ก็อยากจะให้สั่งกับน้องทราย น้องโป่ย แล้วก็ทีมตัวแทนเป็นหลักเลย เดี๋ยวให้น้องบอกรายละเอียดละกันเนาะ ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูอยู่แล้วอยากสมัครช่องทางไหนได้บ้าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือกติกายังไงอะไรเงี้ย ขายเดือนละเท่าไหร่ถึงจะได้บ้าง
อ่า
ก็ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถทัก Facebook จิตตาพรหมชาติได้เลยค่ะ J I T T R A P R O M C H A T ค่ะ ก็สะสมแค่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน ขวดก็จะได้บ้านแล้วหลังหนึ่งค่ะง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่
แจกทั้งหมดกี่หลังคะ
ใช่ค่ะ ไม่จำกัดไม่จำกัด
ไม่อั้นเลยใช่
ใช่ครับ
เลยใครทำถึงก็พี่โมก็แจกแจกจริ่ง
เพราะว่า ใช ตรงนี้นี่ขึ้นอีกกี่หลังคะ
ขึ้นมาแล้วร้อยกว่าหลังนะครับ ขึ้นมา ร้อยยี่สิบ หลัง ขายแล้วร้อยกว่าหลัง แล้วตรงฝั่งขวาจะขึ้นอีก ร้อยห้าสิบ หลังครับ
ก็คือแบบว่า
ก็มีแจกได้เรื่อยๆเลยครับ
ทั้งขายทั้ง
อืม
ใช่ครับ
แจก ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาดูบ้านหมู่บ้านโครงการไม้ฟ้าโฮมที่ฉะเชิงเทราก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ คืออย่างที่บอกค่ะ เรา เราเอาทุกธุรกิจมาควบรวมกันให้ ให้ได้ประโยชน์กับลูกค้า แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของเรามากที่สุดค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวที่โด่งดังมากๆ แบบที่ทุกคนรู้จักเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว ออนนี่ ครีมรักแร้ของพี่แพทณปภา ก็คือเป็นหุ้นส่วนกับน้องโมเองนะคะ เป็นแบรนด์ Victory Beauty ซึ่งในนั้นเนี่ยมีทั้งครีมรักแร้ มีเยอะมากๆที่เราจะทำไม่ใช่แค่แชมพูนะคะ มี product เกี่ยวๆกับอาหารเสริม วิตามินต่างๆ บำรุงผิวอยู่เยอะด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในเพจ Victory Beauty ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็สอบถามรายละเอียด และก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะของคุณจิตตาภูมิชาติได้เลยนะคะ